ท่านผู้ชมครับไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กันหน่อยนะครับล่าสุดใน Facebook ของคุณชูวิทย์มีการโพสต์นะฮะอีกครั้งหนึ่งกับประเด็นรถไฟฟ้าสายสีส้มคราวนี้เนี่ยคุณชูวิทย์โพสต์เป็นเอกสารเป็นหนังสือฉบับหนึ่งนะฮะแล้วก็บอกว่านี่คือร่องรอยของ conflict of interest ของรฟม.ซึ่ง conflict of interest เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยก็คือผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับโดยจากหนังสือฉบับนี้ที่ด้านบนเนี่ยเป็นตราของ BEM หรือว่าบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนคุณชูวิทย์บอกแบบนี้ฮะเพื่อให้เข้าใจความใจกว้างของผู้รับเหมาใหญ่อย่าง BEM และวงเล็บช.การช่างที่อุตส่าห์จ่ายเงินให้รฟม.ดูงานถึงประเทศออสเตรียเมื่อปี 62 เสี่ยปอปลาช.การช่างพาผู้บริหารรฟม.ไปดูงานและท่องเที่ยวที่เมืองเวียนนาและเมืองกราสแถมช้อปปิ้งกันสนุกสนานโดย BEM วงเล็บช.การช่างออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ทั้งหมด คุณชูวิทย์บอกว่านี่คือ conflict of interest อย่างชัดเจนแล้วอย่างนี้ที่ผู้บริหารช.การช่างแถลงบอกว่าขอความเป็นธรรมทำตามกติกาเสนอสิ่งที่ดีที่สุดและหากคุณชูวิทย์เข้าใจแบบนั้นก็ห้ามไม่ได้จึงขอให้ดูเอาแล้วกันว่ารฟม.กับช.การช่างเขาผูกเสี่ยวกันแค่ไหนทีนี้ท่านผู้ชมครับพูดถึงที่คุณชูวิทย์โพสต์ไว้บอกว่าที่ผู้บริหารช.การช่างแถลงเนี่ยก็คือว่าเมื่อวานนี้ทางคุณพงศฤษตันติสุวนิชกุลนะครับกรรมการบริหารบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BEM และรองประธานกรรมการบริหารบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนเนี่ยได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวท่านผู้ชมฮะจากกรณีของรถไฟฟ้าสายสีส้มแล้วก็ประเด็นต่างๆที่คุณชูวิทย์มีการกล่าวหาพาดพิงมายัง BEM แล้วก็ช.การช่างนะครับโดยทางคุณพงศฤษเนี่ยก็ยืนยันว่าโครงการนี้ไม่ได้กำหนด TOR เพื่อ BEM หรือช.การช่างเท่านั้นเป็นกติกาที่ปกติและเปิดกว้างก็เข้าแข่งขันทำตามกติกาจึงขอความเป็นธรรมขอกำลังใจให้ด้วย คุณสฤษดิ์พงษ์สฤษดิ์นะครับบอกว่าไม่ได้อยากออกมาโต้เถียงกับใครและไม่ได้นำข้อมูลออกมาหักล้างใครเราเคารพความเห็นที่แตกต่างกันการออกมาครั้งนี้ต้องการยืนยันให้สังคมสบายใจซึ่งเราเชื่อมั่นในศักยภาพของเราและเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับรัฐที่ผ่านมาทุกโครงการที่ช.การช่างดำเนินการไม่เคยโดนปรับไม่เคยดีเลย์สามารถเปิดให้บริการตามแผนงานทุกโครงการนี่นะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าทำถูกต้อง TOR เปิดกว้างเป็นธรรมขณะเดียวกันพอนักข่าวถามนะครับทางคุณพงศฤษถึงประเด็นคุณชูวิทย์ทางคุณพงศฤษก็บอกว่าคุณชูวิทย์ไม่ได้กล่าวหาบริษัทอาจจะมีพาดพิงมาบ้างแต่ก็ไม่มีอะไรคุณชูวิทย์อาจจะเข้าใจแบบนั้นเราก็มีหน้าที่ต้องอธิบายว่าไม่ใช่มีรายเดียวที่เข้าประมูลได้ถ้าคุณชูวิทย์ยังเข้าใจแบบเดิมก็ห้ามเขาไม่ได้เนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของคุณชูวิทย์คงไม่สามารถห้ามได้แต่หากทำให้บริษัทเสียหายก็อาจจะต้องพิจารณาดำเนินการทาง BEM ช.การช่างมีการออกมาแถลงข่าวชี้แจงแต่ว่าคุณชูวิทย์เองดูจากโพสต์ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังคงไม่หยุดในประเด็นนี้นะครับ